เจ็ด สัตว์สายพันธุ์ใหม่ที่เพิ่งค้นพบใน ห้า ปีนี้ อันดับที่ เจ็ด จิ้งจกนิ้วยาว พบครั้งแรกในไทย ที่ถ้ำลานสกา จังหวัดนครศรีธรรมราช เมื่อปี สองพันยี่สิบ นิ้วยาวๆ ช่วยให้มันเกาะผนังหินได้ดี และเคลื่อนที่หนีได้อย่างรวดเร็วเมื่อถูกคุกคาม อันดับที่ หก กบแก้วมรกตค้นพบในเอกวาดอร์ปี สองพันยี่สิบสอง โดยผิวหนังของมันจะใสจนมองเห็นอวัยวะภายในได้ นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าความโปร่งใสช่วยให้มันพลางตัวจากผู้ล่าได้ อันดับที่ ห้า แมงมุมนกยูงรุ้ง พบในออสเตรเลียปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตัวผู้มีลวดลายสีสดใสและเต้นรำเพื่อจีบตัวเมีย เป็นแมงมุมที่ทั้งสวยและมีพฤติกรรมสุดน่ารักอันดับที่สี่ หมึกผีสิง อาศัยอยู่ใต้มหาสมุทรลึก สี่พัน เมตร ไม่มีถุงหมึก ไม่มีเลนตา รูปร่างเหมือนผีน้อยลอยอยู่ในน้ำ ยังเป็นปริศนาทางชีววิทยาที่ต้องศึกษาอีกมาก อันดับที่สาม ค้างคาวจมูกท่อ ค้นพบในปาปัวนิวกินี ปี สองพันยี่สิบ โดยมีลักษณะจมูกแปลกคล้ายท่อ ทำให้มันล่าแมลงในป่าทึบได้แม่นยำแถมเสียงร้องของมันอยู่ในระดับที่มนุษย์ไม่ได้ยิน อันดับที่สอง ปลาหมึกกระดาษ ค้นพบนอกชายฝั่งญี่ปุ่นในปี สองพันยี่สิบเอ็ด โดยตัวเมียจะสร้างเปลือกใสบางแต่แข็งแรงเพื่อปกป้องไข่ คาดว่าเปลือกนี้อาจถูกนำไปพัฒนาเป็นวัสดุอุตสาหกรรมในอนาคตก็เป็นได้ อันดับที่หนึ่ง ค่างโพพา พบในพม่าปี สองพันยี่สิบ บนภูเขาโพพา พวกมันมีรอยสีขาวบริเวณตา และขนสีเทา ค่างโพพากินใบไม้เหมือนค่างทั่วไป แต่มันกำลังเสี่ยงสูญพันธุ์ คาดว่าประชากรของมันเหลือเพียง สองร้อย ตัวเท่านั้น แล้วสัตว์ตัวไหนที่คุณชอบที่สุดใน